เออ
อ่ะโอเค
ก่อนเลย
ตามนั้น
สองรอบ มานับครบหรือยังเอ่ย
เอาหนึ่ง
ยังไม่ได้นับเลยครบแล้วอาจารย์
สอง
คอยจ้า
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชคุ้มชู ให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองคาถา ด้วยเทพเทวา ให้ มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็น สู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบคม ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดนอให้เพิ่นฮับหู สมดังนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอสมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกอกเฮานอละแม่นทิน กกตูมดงหลวงนั่นทาน มุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยรัตนาเนาะผู้ลำหล่อ แต่ก่อนเนาะเจ้าไหว้ครู ขอกุศลเนาะละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย หมอลำสายธรรมปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ย ปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ย ออสิลำเนาะละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกท่าน มีความสุขเนาะละแม่นทุกท่าน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเต็ง รวยศีลรวยธรรมนำเด้อ รวยศีลละรวยธรรมนำเด้อ นำเด้อละนำเด้อนำเด้อ ละเพราะว่าเท่านั้น ย่อมือใส่เนาะเหนือเศียร ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี่ ประทับดงจำปานี่ โอ้ยน้อใจพอเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐาน พัดพระบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองฉิมพีสักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปู่ปาริจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาอยู่ยังวังไม้จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอย ลูกหลานคอยกะไว้ไว้นำพ่อปาริจิตบ่ทอมาหอดก่อนาน องค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมาย 23 เวลาบอกเกิน6 ทุ่มเช้ามาหุงตุ้มกันน้องที่ 18 นี้ย่อนี่65นั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลย จิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไป การให้ใดๆในโลก อย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทาน ชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้า อัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามกามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอน ทุกอยากหอนลำบากปานใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเลื่องเลื่อย เอาอาเอ้ยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ปู ขอบคุณ FC ที่รับชมคลิปด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ เจ้าภาพก็รำด้วยนะคะ เจ้าภาพมาเองนะคะ
มาแก้บน
น้องตองนะคะ
โอ้ยรองเท้าร้อนมากน้องตอง โอ้